ว่าปูเป้บอกว่าไม่เธอยังไม่
ใช่
แขวนอะไรดีวะ
แขวนส้น
แขวน
ในนี้เขาเขียนไง
ไม่เธอยังไม่แขวนส้นนะครับมากันถึงนี่เทศกาลนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยทางผู้บริหารของเราเนี่ยพี่บอยจะไปทุกๆปีเลยนะครับสำหรับคานฟิล์มเนี่ยก็จะไปเลือกหนัง
อือหือ
นะครับเพื่อจะมาฉายในช่อง True Visions ของพวกเรานี่แหละ
ค่ะ
นะครับมาดูกันนะครับคานฟิล์มเฟสติวัลครั้งที่ 68 มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ถือเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่คอหนังทั่วโลกจับตามองมากที่สุดเป็นประจำทุกปีจริงๆนะครับสำหรับ Cannes Film Festival ที่ประเทศฝรั่งเศสครับโดยล่าสุดนะครับเทียรี่ ฟรีโมสนะครับ director ของงานก็ออกมาเปิดเผยรายชื่อภาพยนตร์เรื่องเยี่ยมที่ได้รับเลือกฉายนะครับในหนังสายประกวดเพื่อชิงรางวัลปาล์มทองคำทั้ง 17 เรื่องนะครับปีนี้ก็มีหนังใหม่ของผู้กำกับชั้นครูเข้าชิงชัยกันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับอ่ะมากันที่ตัวเต็งนะครับที่ทั่วโลกจับตามองกันดีกว่า Mountains May Depart ของผู้กำกับแดน มังกรอย่างเจีย
Il est vrai
จางเคอะนะครับ
qu'il y a eu
Youth ครับ
très belles
ผู้กำกับชาวอิตาลีนะครับโปโลเซเรน
de films
ติโนครับ
avec beaucoup de présence féminine,
The Sea of Trees นะครับเป็นผู้กำกับชาวอเมริกันนะครับอย่างกัสแวนแซงครับ
sujets proches des centres d'intérêt et
นอกจากนี้ยังมีผลงานหนังเรื่องใหม่นะครับ
centres d'actualité féminins, mais qu'il y avait beaucoup de réalisatrices féminines, comme par hasard
ของนักทำ หนังศิลปะ ระดับโลกไม่ ว่าจะเป็น
assez jeunes,
ชัค
qui apportent une touche, qui apportent une personnalité, une innovation, une volonté, une dynamique.
โอเดีย นะครับผม โฮนี่คุณจีนนี่ต้องพึ่งคุณแล้ว
La télévision des festivals peut être un outil,
หงโง่เซี่ยวเสียน
โง่ เซี่ยวเฉียน
bien sûr,
อือหือใช่ค่ะ
ถูกไหมครับโอเคนะครับทอดเฮย์สนะครับและปีนี้ก็ยังส่งหนังย้อนยุคนะครับอย่าง Carol ที่นำแสดงโดยเคทบลันเชตนะครับแล้วก็รูนี่มาร่าส่งเข้าประกวดนั่นเองส่วนซุปตานะครับก็มีชาริสเตอรอนที่มาร่วมงานนะครับนาตาลีพอตแมนครับเคทบลันเชตนะครับแล้วก็ไมเคิลฟาสเบลนเดอร์ก็มาด้วยนะฮะเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ 68 ถือว่าเป็น film festival ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลกนะครับจัดขึ้นระหว่าง 13-24 พฤษภาคมนี้ซึ่งนอกจากหนังสายประกวดแล้วนะครับหนังนอกกระแส ก็มีหลายเรื่องเลยทีเดียวที่เป็นที่จับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็น Mad Max นะครับ Fury Road หรือว่า Irrational Man นะครับของผู้กำกับ Woody Allen ครับและก็หนังสารคดีชีวประวัติของนักร้องสาวผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างเอมี่ ไวน์เฮาส์ด้วยนะครับของผู้กำกับเอชิฟ คาพาเดียครับ
แน่นอนนะคะทาง
ครับ
True Inside ของเราก็จะเกาะติดเทศกาลหนังเมืองคานส์มาฝากกันแบบนี้จนจบเทศกาลเลยละค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับเดี๋ยวเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากับ High So Happening ฮะ